Basic ลำตึง
มันต้องมีเพลง
ท่าแปรงฟัน
อ่า
ใช่ต้องสอนเพลงน้องอ้ามสอนลำตึงหน่อย
อ่าอ่าอ่าสอนหน่อย อ่า อันนี้คือน้องอ้ำสอนลำตึงนะคะ พี่พายสอนลำตึงหน่อย
เออมันท่าจะไปเองอ่ะ มันจะไม่ได้คิดท่าท่าจะไปเองอะ
อือโอเคฉันสอนลำตึงหน่อยลำตึง อันนี้ลำตึง
ไม่หนาวอ่ะ
มีด อยู่
ท่านี้พี่แตมซื้อลิขสิทธิ์มาแล้ว
ท่านี้ แล้วก็ท่านี
เอ้อแล้วก็ท่านี้ไก่ย่าง เออ ไก่ย่าง
อืม
ไก่ย่างถูกเผา
ท่าแปรงฟัน
เออแปรงฟันเห็นไหมเพนสอนรู้เรื่องอยู่คนเดียวคนอื่นสอนไม่รู้เรื่องท่าไหนอีก
เกาหู
ท่าท่า
ท่ากำหัว
ท่าท่าล้างหน้านี่แบบที่เขาล้างหน้าน่ะเขาทำไง
ไม่
ท่าล้างหน้า เออ
ตอนเมื่อตอน
ท่า
เช้าตอนสองร้อยหก
ตือไม่รู้อันนี้
ท่านี้ท่านี้
ตอนเช้าเมื่อตอน
ท่านี้เล็บท่าไหนอีก
เห็นไหมแพเพนสอนรู้เรื่องคนเดียวสองคนสอนอะไรก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจ